ต่อไปเราจะหา inertia ของทรงกลม ทรงกลมทั้งลูกนี้ มีมวล m รัศมี r นะครับ เราบอกว่าเราคิด inertia ทั้งลูกลำบาก เรามองแค่ครึ่งเดียวพอ หั่นไอ้นี่มาชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ยกออกมาเขียน หน้าตาก็ราวๆนี้ อันนี้จะเป็นจาน ใช่ไหม ปั่นรอบแกน ปั่นรอบแกน มี inertia เป็น ดี ไอ ดี ไอ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของ r square แล้วก็ dm อันนี้เราตั้งหลักไว้ก่อน โอเค ทีนี้เราก็มาดูว่าทีละตัวมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เมื่อมองชิ้นนี้ dm ก็ต้องเท่ากับความหนาแน่นคูณกับ dv คือปริมาตร เท่ากับความหนาแน่นคูณกับ pi r เล็กยกกำลังสองแล้วคูณกับ dy โอเค ทีนี้ย้อนกลับไปดูรูปเก่านะครับ ถ้าเราบอกว่าตรงนี้คือรัศมีของ r ตรงนี้คือ y อันนี้คือ r ใหญ่นะครับ ตรงนี้คือ r เล็ก เราจะได้ว่า r เล็กยกกำลังสองเท่ากับ r ใหญ่กำลังสองลบด้วย y ยกกำลังสอง เราก็มาใส่ r เล็กยกกำลังสองเท่ากับ r ใหญ่กำลังสองลบด้วย y ยกกำลังสองอืมใช่ไหม dm เท่านี้ อ่า เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เราก็มาดูต่อ แล้วก็บอกว่าจานอันเดิม ใช่ไหม ดี ไอ เท่ากับหนึ่งส่วนสองของ r square แล้วก็ dm แต่ปรากฏว่า dm เราได้มาแล้วยัง เราได้มาแล้ว คือไอ้ตัวนี้ นี่คือ dm นี่คือตัวนี้ dm เราก็ขนกลับไปใส่ ก็เป็น di เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของ r square นะฮะ rho pi r กำลังสอง dy rho pi r กำลังสองแล้วก็ dy เขียนใหม่สวยๆก็เป็นหนึ่งส่วนสองของ rho pi r ยกกำลังสี่แล้วก็ dy แต่อย่าลืม อย่าลืมหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสองของโรพาย r เล็กยกกำลังสองคือ r ใหญ่กำลังสองลบด้วย y ยกกำลังสองและทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ dy นี่คือของอะไร di ค่าของ di อยากจะรู้ i ต้อง integrate ต้อง integrate ก่อนจะ integrate ทำยังไง เราก็บอกว่า di เท่ากับ หนึ่งส่วนสองของโรพาย หนึ่งส่วนสองของโรพาย ยกกำลังสองของชุดนี้ก็เป็น r กำลังสี่ ลบด้วย สอง r กำลังสอง y กำลังสอง บวกด้วย y ยกกำลังสี่แล้วก็ dy ให้มา integrate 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 ซ้ายมือได้อะไร integrate ซ้ายมือได้ i ขวามือได้หนึ่งส่วนสองของโรพาย ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น r กำลังสี่ คูณด้วย y ลบด้วย สอง r กำลังสองคูณด้วย y กำลังสามส่วนสาม บวกด้วย y ยกกำลังห้า ส่วนห้า ตั้งแต่ศูนย์จนถึง r ก็ใส่เข้าไป y เป็น r เราก็จะได้ว่า i เท่ากับหนึ่งส่วนสองของโรพาย r กำลังห้า วงเล็บหนึ่งลบด้วยสองส่วนสามบวกด้วยหนึ่งส่วนห้า i จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสองของโร โรก็คือมวลทั้งหมดหารปริมาตรทั้งหมด นะฮะ พาย r กำลังสาม คูณด้วยพาย r กำลังห้า อันนี้ก็ได้เศษแปดส่วนสิบห้า พอตัดแล้วปึ๊บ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 ตัดกันเกลี้ยงเลย เหลืออะไรครับ เหลือ i เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า ของ m r กำลังสอง อันนี้หมายถึง เศษหนึ่งส่วนสองลูก ถ้าเต็มลูก i ก็จะเท่ากับ สองส่วนห้าของ m r กำลังสอง นี่คือคำตอบ